มีอะไรมาเสนอขายอีกแล้ววะฮะวันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง skin Ultimate กันนะครับผมซึ่งกล่องนี้ราคาจะอยู่ที่กล่องละสิบห้าคูปองนะแต่ถ้าซื้อเป็นแพ็คเหมาๆเนี่ยมันก็จะลดราคาให้นะไม่ว่าจะเป็นแพ็คสามสิบกล่องแพ็คยี่สิบกล่องแล้วก็แพ็คสิบกล่องนะมีสามแพ็คเอาจริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่าเปิดมาแล้วจะได้ skin เลยนะผมคาดหวังเปิดมาแล้วจะได้เม็ดฝนอะเพื่อเอามาแลกของพวกนี้เม็ดฝนมีโอกาส drop ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะแถมมีโอกาสหนึ่งกล่องเนี่ยได้มากกว่าหนึ่งอันด้วยนะมาไหนๆแล้วก็จัดเลยสามสิบกล่องคือถ้าได้ skin เนี่ยคือคุ้มเลยจบเลยทุกอย่างแต่ถ้าไม่ได้ skin เราก็เอาเม็ดฝนมาแลกก็ได้นะแต่ต้องเปิดเพิ่มอีกนะถ้าได้ไม่ครบอะจากต้นคลิปที่เปิดไปก็ต้องใช้เม็ดฝนทั้งหมดสี่สิบสามอันนะในการแลก skin หนึ่ง skin มาเปิดเลยโอ้โห กล่องแรกแม่งก็สุดจัด แม่งคลิปก่อนที่ผมเปิดอะไรแบบนี้ไปก็เกลือเหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันว่ะดูดิโอ้โหได้แค่สิบเจ็ดเองอีกห่างไกลอ่ะกว่าจะแลกได้อ่ะไหนๆมาขนาดนี้มันก็ถอยไม่ได้อ่ะก็ต้องเปิดเพิ่มอีกอ่ะก็ซื้อแพ็คยี่สิบกล่องมาโอ้ได้สิบสองว่ะเอาตรงๆนะขายเพิ่มจากกล่องละสิบห้าปองไปยี่สิบปองก็ได้นะแต่ช่วยเอาพวกไอ้เศษชิ้นส่วนกับเพชรโง่ๆนี่ออกไปเถอะแม่งคือเพื่อนผมเนี่ยเปิดไปสองแพ็คแรกเนี่ยได้ครบสี่สิบสามแล้วเม็ดฝนอ่ะแต่ของผมได้แค่ยี่สิบเก้าเองตอนเนี้ยมันก็เรียกไม่ได้นะก็ต้องเปิดแพ็คสิบกล่องต่อไปอ่ะดูดิว่าได้เท่าไหร่รอบเนี้ยโอ้โหโอกาสหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผมได้แค่ห้าแล้วคือรอบนึงมัน drop ได้มากกว่าหนึ่งอันด้วยอะไรวะเนี่ยผมเหมาครบสามแพ็คเลยนะแม่งไข่ตั้งเก้าอ่ะดูดิมาซื้อสดแบบราคาเต็มๆสิบกล่องเลยแล้วกันแต่ว่าถ้าได้ skin เต็มๆมา skin หนึ่งก็พอยิ้มได้อยู่นะอืมมันไม่มาหรอกพูดไปงั้นแหละแม่ง <laughs> ขาดอีกสองนะตอนนี้อ่ะก็หาเพิ่มนะกดเทียกล่องไปกล่องแรกเป็นไงโอ้ชิ้นส่วน skin กล่องสอง โอ้ยโอเคเม็ดฝนหนึ่งเม็ดได้อยู่ขาดอีกแค่เม็ดเดียวขอเม็ดเดียวพอเออแค่นั้นแหละจากคูปองตอนต้นแล้วคูปองที่เหลือเนี่ยค่าเสียหายรวมก็ประมาณเกือบแปดร้อยห้าสิบคูปองเลยนะถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะถ้าคิดกับการซื้อเต็มอ่ะแต่ว่ากิจกรรมอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยมันคุ้มกว่านี้อีกเยอะเลยนะมันไม่เสียถึงแปดร้อยห้าสิบปองแน่นอนอ่ะจริงๆผมก็อยากได้ skin เพิ่มแหละถึงจะคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่า ไวโอเนี่ยผมมี skin อื่นที่ผมชอบใช้มากกว่าอยู่แล้วอะคิดว่านะยังไม่ได้ลองเล่น skin ขาวว่าเป็นไงอะกับเอลสูที่ผมมี skin หลายอันให้เลือกเหมือนกันนะก็ไม่รู้จะได้ใช้ไหมถ้าแลกมาอย่างน้อยก็เพิ่ม skin ใน ไอ ดี ตัวเองแล้วกันส่วนลิกเตอร์อันนี้แลกมาคงไม่ได้เล่นเพราะเป็นตัวที่ผมแทบไม่ได้จับเลยเดี๋ยวนี้